สวัสดีครับ กลับมากับ Toy's Mo นะฮะ แล้วนี่ก็ Megaman X3 Part 4 นะเหลือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนะเหมือน กุ้งมังกรปะ crayfish นะ คัด crayfish ไม่เป็นไรตัวสุดท้ายเดี๋ยวจะเก็บให้ไว น่าจะ EP นี้กับ EP หน้าก็จบแล้วนะครับโอเคด่านนี้ยังไม่เคยเก็บของเลย เพียบ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นโยม นี่ตรงนี้อันที่หนึ่ง เดี๋ยวชาร์จต่อยพื้นนี่นี่ กว่าจะลงมาถึงชิปเฮด ตอนนี้ชิปอาร์มอก็ครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ปึ๊บตรงนี้มีของอยู่ด้านขวาเป็นหัวใจ เดี๋ยวนะอยู่นี่ สว่านเจาะได้ปะวะ โอ้โหเจาะไม่เข้าต้องไปเอาอาร์มอมาต่อยเดี๋ยวกัน กลับขึ้นไป ฉันกลับขึ้นไป อาร์มอมันอยู่ตรงไหนวะ ด้านบนบอกว่าลืม ไม่น่าจะถึง เดี๋ยว อันนี้เลือดไม่ใช่ อันนี้ก็หัวใจ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ เหมือนจอดรถแล้วหาที่ แล้วก็หารถไม่เจอประมาณนี้เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เสียเลือดฟรีแล้วกู ตรงนู้นเหรอไม่น่าใช่มันไกลไปน่าจะมีใกล้ๆกว่านี้ ด้านซ้ายแล้วมั้งดู เจอแล้ว ชิปครบทุกอย่างนะครับชิปเฮดมันบินได้ ทำไมจรวดมันไม่นำวิถีวะน่านำวิถีด้วยจะเท่มาก ฮึบฮึบฮึบ เนี่ยตรงไหนวะ นี่เนี่ยยิงเข้าไปเจอแล้วหัวใจเก็บเรียบร้อย ครบทุกอย่าง ปึ๊บ เอะนี่เนี่ยยิง3 ดอกตาย เออ๋อไปธรรมดาดีกว่า ถึงครึ่งหนึ่งแล้ว คงไม่มีบอสแล้วละมั้งเพราะฆ่าไปหมดแล้วบอสกลาง ไปฮึบฮึบ เดี๋ยวมึงอย่านอนยิงถาวรนี่เนี่ย เลือก อันนี้ไว้ล็อกอย่างเดียวแล้วมั้งเจ๊แอะเกือบ ปึ๊บมา ไหนเนี่ยเรือดำน้ำมาเนี่ย โลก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 โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวนี้มันอึด มึงอึดเกินไป นี่เนี่ยรัวเจ๋งสักที ในเรือดำน้ำมึงยังมี ที่เลื่อนๆลื่นๆอยู่นะเอ๊ะเดี๋ยวโอ้น้ำ นี่นี่ ชึบไปเลยดีกว่าอ๋อ นี่แหละเตาเอาทีเดียว ก็โอเคง่ายดี ไปขึ้นไปฮึบฮึบ ฮึบฮึบ บินขึ้นไป ยิง อ๋อนึกว่าไม่เป็นไร เจอบอสละพี่กุ้ง มา กุ้งมังกร พี่กุ้งต้องโดนช็อต โชว์แงบๆกูด้วย นี่เนี่ยบอกแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว คลินิกมันไกลไปไหมนี่เนี่ย โอ้โห ไกลเกิน โอ้นั่นนะแอะนี่เนี่ย เดี๋ยวกูชาร์จยิงซะเลย โดดแอะ เรียบร้อย ไปเข้าฐานด็อกเตอร์ดับเบิล เดี๋ยวไปเอาเกาะท้องด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรดร.เคน บอกเลยดู Memory Chip ของไอ้มาเลที่โดนควบคุมโดยดร.ดับเบิล ตอนนี้เจออะไรบางอย่างดร.ดับเบิลกำลัง ผลิตสูตร เป็น Battle Suit แบบใหม่นะฮะ แล้วก็มี Special Ability ทั้งหลาย Battle Body งง ก็เราก็เขียนบอกว่าก็เชื่อว่าดร.ดอปเลอร์ต้องทำอะไรสักอย่าง เรามีข้อมูลมาประมาณ นี้กำลัง interface เข้าอยู่นะฮะ ทำอะไรเพื่ออะไรใครสักอย่าง rockman บอกซิกมาเหรอ เซโร่ถามยังไม่ตายอีกเหรอ ตอนนี้ ดร.ดอปเลอร์อยู่ที่ แลบลับนะครับ ก็เลยบอกให้ Rockman ก็ไปเลยนะฮะ ซีโร่บอกไปถึงเวลาไปจบซิกม่าอีกแล้ว ปึ๊บดูก่อนน่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ เงื่อนไขเกาะทองคือของให้ครบและไอ้ตัวงงๆไม่ต้องไปเก็บนะครับ ไปเข้า let's go คลิปหน้าก็น่าจะจบฮะแต่คลิปนี้จัดก่อน ไปลุย ถัง E มีถังหนึ่งก็พอแล้ว แอะ เราว่าเรือนน่าเห็นไหมเลื่อนลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงรัวๆ is โอเค อึ๊บ ไปไปต่อต่อ ปึ๊บ มันยังมีบีบกันอีกหรือโอ้ย จะโหดไปไหนเนี่ยไม่ใช่โหดว่าจะไม่เจอกับพวกไอ้แบบนี้อีกแล้วนะ โอ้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 ย ขึ้นไปด้านบน มีเลือดด้วยเก็บก่อนด้วยความงก ชึบ เดี๋ยวน่าจะครึ่งทางแล้วจะเจอตัวแปลกๆมีของพี่กุ้งไปลุย ตัวเบลออะไร มา เอาเซโร่บ้าง มาแล้วมาช่วยจะ เดี๋ยวทอย จังโรบอทจ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า สักหนึ่งทีนี่เนี่ยเรียบร้อย ไหวไหมล่ะ ว่าไงต่อครับ จ้า ในแบบนี้มีศัตรู สำหรับอาวุธสงครามเต็มพิกัดจ้า ไม่ต้องห่วงเซโร่กูไม่ตายเหมือนมึงหรอก ไปสำรวจรอบเลยไป ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาดาบมึงมาไหม ไปต่อ ใกล้ถึงสถานที่ที่เรียกว่า รับเกาะทองเอื้อ นี่เนี่ยโอ้โอ้มาจากไหนวะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วโอ้ย เดี๋ยวแถวนี้นี่แหละ เงื่อนไขเอาเกาะเหมือนเดิมครับเลือดต้องเต็ม ของต้องครบ มาแล้วแคปซูลแดง ว่าไงดร.ไร ครับเดี๋ยวกระโดดไปครับ อะไร install ชิปให้ทุก ชิ้นส่วน กูรักไมกาแมนจ้า ได้เวลาลงเกาะทอง ความโกงของเกาะทองก็คือสามารถแอร์แดชได้2ขั้นนะฮะ อยู่เฉยๆแล้วก็เลือดเด้งได้ โอ้ยเดี๋ยวแก๊สหมดแก๊สหมด สองทีได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองทดสอบอีกจึ๊บจึ๊บโอเคขึ้นลงได้ นี่แน่ ครบยัง บอสอยู่ข้างใน นี่รัว เจอประตูบอสแล้วมา ช้าง ช้างอะไรวะ อาวุธน่าจะอันนี้โอ้ โอ้ความแม่นดีกันโอ้โหเดี๋ยวแม่นยำมาก เดี๋ยว ดูดิ จะพังไหม นี่น้ำแข็ง โอ้ยเดี๋ยวเดือนไม่ลดเลยนะเนี่ย นี่แน่ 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 มันใช่ไหมวะ ไม่ใช่ต้องกดติ๊ดอ๋อ จุดทอนอยู่ตรงหน้าผากเอ๊ะ นี่ยิงแบบกะว่ามันจะพัง ยิงแบบกะ เรียบร้อย ปากแฟนเอาอะไรอ้วกน้ำเขียวแมวแฟนต้าหรอวะ อาจารย์โดนจับ นี่แอร์ละสองครั้ง ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวโอ้ย ต้องยิงด้วยการกะ กะว่ามันจะไม่เลื่อนไปมา ใกล้ละใกล้ละ แอะกูเนี่ยแหละใกล้ เรียบร้อย ระเบิดได้ซ่า โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจบได้แล้วครับขอบคุณที่รับชมครับ บาย